ต่อยไหมจ๊ะ ต่อยเป็นไหม ต่อยมวยเป็นไหม เดี๋ยวเจ้า เดี๋ยวจะพาไปต่อยมวย
แฟนคนไหนครับ
ต่อย
มึงอีกอะ
สวัสดีค่ะ
แม่ยันหน่อย
สวัสดีจ้ะน้องมิน
พี่ตั้งชื่อว่า
พี่
เลลาด็อกเมา
พี่มินครับมานี่หน่อย
เจ เจเลลาแม่งแบบแย่งแฟนหนู
พี่มินครับ มานี่หน่อยครับ
อ่ะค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 ่ะ
เอ่อ
มึงใครเนี่ยไอ้เหี้ยไต้ฝุ่นไม่ไป
น่ะ ไม่ถ้าถ้าผม
อุ้ยอุ้ย
ถ้าถ้าผมอยู่ตรงนี้แล้วผมถามว่าคนไหนแฟนพี่พี่จะตอบไง
พี่เอ้าก็แฟนฉันนี่ไงทรงเชงที่ฉันรัก
เอ้าไหนบอกไม่ชอบคนฝรั่งเศสอะไรสักอย่าง
พี่แชมป์พี่แชมป์จะเชื่อมันไหมไอ้แต่งตัวกระเทเล่อะไรอย่างเงี้ย
ขึ้นไปนอนแล้ว
แต่งตัวน่ารักจังเลยน้องชมพู นั่นแหละ
โอ้โหทำไมคุณพูดคำนี้ออกมาได้อะคุณไม่กลัวฟ้าผ่าเหรอ
ฉันรักเธอไม่ใช่ไอศครีมและชา
เ
เธอรักฉันนะฉันรัก
ฉัน
เธอรักฉันฉันรัก
เธอรักฉันฉันรักเธอ
เธอรักฉันฉันรักเธอไม่ใช่ไอศครีมและชา
Oh, oh, Sokwana, Sokwana, why you are alone? Wait, wait. Um, hi. Oh, why you are alone, guys?
ไก่ทอดหาดเล็กนี่มาไก่ทอดหาดเล็ก
Hey, yo. Do you want to be my friend?
Hey, yo. ฮะ What?
อ้าว
นิดเดียว Do you understand?
อ่าพูดได้ understand เป็นลูกครึ่ง
เอาดี
ฮะ
อันนี้ไม่นี่
มีป่าแล้วไง
อ้าวเจ
เอาคุณกบคุณกบ
เอากล้ามใหญ่ไง
นี่คนล่ำบึกไงสาวชอบก็ก็จุดขายร้านเรามันเพื่อสุขภาพ
แรดมากอ่ะบอกตรง
พี่พี่พวกนางมาแล้วอ่ะพวกนางเข้ามาเรือนดีแล้วอ่ะ
ๆเจ๊โอ้โห
ไม่จริงไม่
เจ๊มาคุยกับไอ้ซูโม่เนี่ยนะ
เธอ
อ้าว
เฮ้ยผมผมไม่ให้ซูโม่นะครับ
เอาชอบกล้ามใหญ่
เออ
ทำไมทำเสียง
ไงจ๊ะน้องสาว
เนื้อหาต่อไปนี้เด็กๆไม่ควรดูนะครับเออ
เซ็กซี่มากเลยค่ะ
เด็กดีมากครับพี่
โคตรเสียวอะพี่เกือบ
แตกหรือยัง คนไหนที่โสด
เส้นเลือดเส้นเลือดในสมอง
นะครับ ได้นะ
I'm sorry.
แตกยัง
แล้ว
แตกแล้วค่ะเส้นเลือดในสมอง
จะพาไป
หนังแฟนโจค่ะ
มี
เสียใจอ่ะ
มีสมองเลยเหรอครับ
โจต่อยมันเลยต่อย
โอ้ยพี่ชายพี่
อีไต้ฝุ่น
Yes
เจ๊อีไต้ฝุ่นมาละ
อ้าว
ไม่
อีไต้ฝุ่นแกนอกใจพี่ฉันแกนอกใจพี่ฉัน
ไม่
ใครเขาอยู่ตู้ป่าวันเนี้ย
ใช่รู้แล้วไม่ได้ทำอะไร เข้าใจผิด
แล้ว
เจ๊
อยากถ่ายรูปกับไมเคิล
มินใช่พี่เล่นบทอะไรลักหนา พี่เขาต้องการเป็นคนดี พี่ไม่อยากโดนแบนไปเหมือนอีเคียนั่น
อ๋อ
ผมว่า ผมว่าพี่อันนี้ดีกว่า พี่จัดการคุณมิ้นดีกว่า คนมิ้นเขาด่าพี่ว่าอีแก่
เอ้า
ใช่หรอ
กูอีกละอีห่าไต้ฝุ่นมึงแล้วนะมึง
เอา
แต่ละคน
ผมพูดความจริง
ด่าไปเลยพี่
ไม่เคยพูดอ้าว
ยอมรับเลย
พูดคำว่าอีแก่ไม่เป็น ฉันเป็นคนน่ารัก innocent ไอ้บ้า
ตาลอยดิ
จริง
Yes
พี่บอกไม่ใช่นางตาลอยดิ
ฮะ
ไม่ใช่นางตาลอยเนี่ยพี่ดู
บอกเลยนะอีแหม่มนี่ควรโดนแบนใหม่มาก
โดนเขาโดนโดน
ขอโทษค่ะขอโทษองครักษ์พิทักษ์แหม่มนะคะ
โอ้โหเฮ้ย
จริงมาก
ตีนะผมไม่ได้ใส่รองเท้า
เบื่อกูโดนแบน เจ๊หนูว่าหนูโดนแบนคือมันมีองครักษ์พิทักษ์แหม่มด้วยนะ
Oh,
ไหน
hi.
นั่นแหละนั่นนะน่ะไอไอคนที่ชื่อ
Hey.
ไม่ก็จะรู้เรื่องแบบโรงเรียน